สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาต่อกับ thecoma part ที่ 7 นะฮะ หลังจากที่ เราโดนโทเกบีหลอกแล้วโดนเอาชื่อไปให้กับ sister นะฮะ ตอนนี้ก็ เฮ้ยมันเงียบจังอะ สภาพเปลี่ยนหมดเลยอะ อุ้ย
이 미련한 것!
เด็กโง่แกทำอะไรลงไป จริงจังมีหนูมีเพียงแค่เจ้านั่นเท่านั้นแหละ ที่สามารถใช้เวทมนต์ทรงพลังขนาดนี้ได้ นี่คือเวทมนต์ของโทแกบี อ๋อของโทแกบี ตอนนี้เราต้องหลีกเลี่ยงพื้นที่โล่งเอาไว้ก่อนตามฉันมา ได้จ้ะเจ๊ ได้ค่ะ เฮ้เวทมนต์ของคุณโทแกบีที่คุณพูดถึงเมื่อกี้นี้คืออะไรนะคะ
조용!
เงียบก่อนฉันจะถามเธอแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เธอได้บอกชื่อของตัวเองให้ใครหรือตัวอะไรก็ตามในตลาดนี้หรือเปล่า เอ๊ะไม่นะคะหนูหมายถึงหนูเจอนักปรุงยาที่เป็นโทแกบีแต่พวกเราแทบจะไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะคะ แต่ว่าแต่อะไร หนูเซ็นชื่อในใบเสร็จไป นางเด็กโง่เธอเพิ่งทำให้ทุกอย่างในคืนนี้ของฉันพังนะรู้ไหม หนูมีทางเลือกนี่นาไอ้กอบบินนั่นบังคับให้หนูเซ็น ไม่ยายนกน้อย เธอมีทางเลือกเสมอ สิ่งสุดท้ายที่เธอควรจะทำในการต่อรองกับโทเกบีก็คือการบอกชื่อจริงของตัวเองไป
음.
บอกชื่อปลอมก็ได้นะครับชื่อปลอมเลย ต้องขอบคุณความสับเพร่าของเธอ ตอนนี้มันสามารถตาม มาล่าเธอได้ทุกเมื่อแล้ว ซึ่งหมายความว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาแล้วว่ายายนั่นจะมาที่นี่เมื่อไหร่ แล้วฉันก็จะติดร่างแหกับเธอไปด้วย ยายนั่น เดี๋ยวนะคะ คุณกำลังพูดถึงใครกันอะ เงียบก่อน เธอได้ยินเสียงไหม จำโอ้ย แก เฮ้ย จ้างมีค่า
그 렇죠.
ทำ อะไรลงไป เจ้าช่วย โอ้ เอาวิ่งเองมั้ยเนี่ย ไปทางไหนอะ
야, 야.
เดี๋ยวอ๋อ จำได้มีทางขึ้นโอเคต้อง ลงไปทางนู้น จุกก่อนโอเค มา โอเค อุ้ยมีน้ำอ่ะชิบหายเหนื่อยแน่เลย ทางนี้ เอ้ยไม่ได้ เหรอ ฮึบ โอ้ไม่มีอะไรแล้ว I'm sorry.
ไม่มีสเปรย์อ่ะไม่ตายสิ ซื้อของไหมมีร้านขายไหมไม่มีด้วย เย้
이 미련한 것!
โอเคเหมือนเดิม
조용!
แล้วก็จางมีโดนแทง ยัง
음.
เงียบก่อนได้ยินไหม เรียบร้อย ลงไป ช่างน่ากลัวจริงๆเลยจาน ทางนี้ใช่ปะ ทางนี้เนาะ ใช่ไหมเนี่ย มันต้องลงไปข้างล่างเหรอลงไปทางนั้นยังไงวะ ใต้ดิน มีไหม ทางนี้ไม่ใช่ ไปทางไหนอะหลงทางแล้วหลบก่อน ไปยังไงอะ ทางนั้นมันตัน มั่วๆก่อนเลย โหเสียงมันตื่นเต้นเลยขนาดนั้นนะ ชาเขียวไม่มีให้ซื้อ จะไปใครก่อนเลย น้ำขวดหนึ่ง ให้เพิ่มความกระชุ่มกระชวยนี่แน่เลยประตูนี้เชื่อมกับ นั่งร้านบริเวณประตูทางเข้าใหม่ของตลาดฉันไปที่ถนนผ่านทางนี้ได้แต่ฉันต้องไปหากุญแจมาก่อนแล้วกุญแจอยู่ไหนเล่า ถึงผู้ใช้บริการทุกท่านงานก่อสร้างที่ประตูทางเข้าของตลาดในสุดสัปดาห์กรุณาเดินผ่านเดินออกจากประตูด้วยความระมัดระวังและโปรดระวังการตกหล่นของสิ่งของ ไม่บอกกุญแจด้วยกุญแจอยู่ไหนอะ ไม่บอกเลย อ๋อเนี่ยมันมี quest อยู่ข้างล่างอ๋อไม่มองว่ากู ไม่ตายสิ โอ้ยผมไม่มองแต่แรกเนี่ย เพลงเงียบละ เฮ้ยเนี่ยอะไรเฮ้ยคุณไหวหรือเปล่า โอ้เธอเองเหรอเกิดอะไรขึ้นคะ ฉันพยายามที่หยุดเธอแต่เธอกลับฆ่าทุกคนเธอต้องรีบหนีออกจากที่นี่ตอนนี้ยังทำได้ แล้วหนูควรจะไปที่ไหนนะคะไปที่สำนักงานบริษัทก่อสร้างฮานาเรามีกุญแจ ที่สามารถพาเธอไปยังพื้นที่นั่งร้านแถว ประตูทางเข้าใหม่ของตลาดมันเป็นทางโหลดเดียวของเธอ อ๋อ ที่ไหนนะ แป๊บนึง สำนักงานบริษัทก่อสร้างลืมแล้วสำนักงานบริษัทก่อสร้างสำนักงานบริษัทโอเคอยู่ชั้นล่างนี่เอง ได้เลย หน้า ตรงนี้ปะ ใช่แหละ ไป นี่ น่าจะเป็นสำนักใจโอเคบริเวณตลาดมีพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การก่อสร้างหลายแห่งบางทีฉันจะเข้าถึงพื้นที่ของห้างบางส่วนได้ด้วยกุญแจดอกนี้เรื่องกุญแจก่อสร้าง มีอะไรนะ ยาเก็บแค่ฟีด น้ำแร่ ต้องมีหมดละ เจอหมดแล้วให้ตายสิ เมืองงูนมันเปิดที่อื่นได้ไหมมันบอกว่าที่อื่นได้ด้วยอ่ะ ไม่หรอกมั้งเราก็ไปทุกที่ ตายแล้ว ไม่โสด ขึ้นไป
여기 올라가면
โอเค
나가는 길 이 있을 까?
ต้องไปทางนี้ฉันอาจจะออกจากที่นี่ก็ได้
나가는 길이야.
โอ้ อะไรวะเนี่ย
그런 데 하필 공사 중이잖 아.
ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอยู่เลย วาง bear trap ไว้ก่อนไม่ได้เหรอ
것들이 아래 깔려 있어.
วางไว้หน้าประตูไม่ได้มีนะทำมาแล้วไม่ bear trap เดี๋ยวที่เรากับดัก
절대 떨어 지면 안 돼.
นี่มันสูงมากเลยนะก้าวพลาดเดียวไปตายแน่
멍청한 녀석.
ๆนางเด็กโง่
어딜 도망치 려고?
จะคิดว่าตัวเองกำลังจะหนีไปไหน
이딴 것으로
ไม่คิดจริงๆว่าอ๋อโดนแล้วด้วย
날 막 을 수 있을 거 라 생각했 나?
มาวางไว้ตอนไหนวะ ไม่คิดหรือว่าของคนนี้จะหยุดฉันได้นะ
너무 빨라.도 망칠 수 가 없 어.
เธอเร็วเกินไปฉันหนีเธอไม่ทันแน่ เกือบไปแล้ว ถล่ม เส้นแดงผ่าแปดชะมัด
이번엔 아.
ไม่นะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะรอดตายมาได้เยซอนพูดถูก The Coma มีอยู่จริงมันคือฝันร้ายที่มีอยู่จริง ตายละเยซอนฉันน่าจะลองโทรเช็คดูว่าเธอโอเคอยู่ไหม ไม่มีคนรับสายฉันต้องรีบกลับไปหาเธอให้เร็วที่สุด นี่มีอะไรมา สถานียังไปไม่ได้ save อย่าเพิ่ง เจ้าปีศาจนั่นคงจะพังเข้ามาจากทางนี้ มันอาจจะกลับมาอีกฉันควรระวังตัวไว้ เอาเยอะซ้อนครับ ทางนี้ปะ วายโอ้โหตามมานี่ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะตะกี้ก็ขึ้นมาได้ใช่ปะ ทางนี้ก็ขึ้นได้ปะ นี่ไงขึ้นได้ละ ห้องนี้ห้องบุญตำรวจอยู่ปะ ตำรวจก็หายไปแล้ว เยซอน เยซอน เธอไม่ขยับตัวเลยพลาสมาโทนิกเป็นความหวังเดียวของเธอแต่ฉันจะเชื่อใจเจ้าโทเคบีนั่นได้จริงๆหรอ ไม่มีทางเลือกแล้วชีวิตของเธอกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ที่แบ่ง ระหว่างความเป็นความตายหวังว่าเธอจะคิดถูกอีกครั้งนะเยซอน ไม่เอาหน้า เสียงไอ <laughs> มันได้ผล เอ๊ะเธอเสียงดังเกินไปแล้วนะอยากให้เราตายกันหมดหรือไง ฉันเป็นห่วงเธอแทบแย่ฉันนึกว่าเธอจะตายแล้วซะอีก โอเคลุกแล้วเยซอนของเรา ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ เธอทำได้ดีมากนี่นะ ขอบคุณพ่อนักปรุงยาของเธอเถอะวันที่เธอไม่ได้บอกฉันเอาไว้ก่อนว่าเขาจะเป็นโทแคบีตัวจริงเสียงจริงอ่ะ อ๋อเขาไม่พิษมีภัยอะไรหรอกตราบใดที่เธอไม่ได้บอกชื่อของเธอให้เขาน่ะนะ <laughs> ไม่เตือนกูก่อนละ ไม่เตือนกูวะ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า บางทีเธอก็ควรจะบอกฉันเรื่องนี้ก่อนนะ ใช่ ที่เธอจะส่งฉันไปทำธุรกิจเสี่ยงตายแบบนั้นน่ะ เยซอน ฉันคงจะลืมไปน่ะ ตอนนั้นฉันเกือบจะไม่รอดอยู่แล้ว แต่ว่าเธอก็น่าจะเคยได้ยินนี่ ประสบการณ์คืออาจารย์ที่ดีสุด นางมีขึ้นไปนั่งอีกไม่ตาย ฉันหวังว่านั่นคงจะไม่ใช่สุภาษิตที่ดีสำหรับ ที่เธอ อาจารย์ทรงเดินอยู่หน้าห้อง <laughs> ไม่ใช่สุภาษิตที่ดีที่สุด ที่เธอจะมีไว้สอนฉันนะคืนนี้ฉันไม่อยากเจอกับอาจารย์คนไหนอีกแล้ว ฉันรู้ว่าเจ้าปีศาจนั่นไม่ใช่อาจารย์ทรงตัวจริงอ่ะ เธอต้องเห็นทุกอย่างด้วยตัวเธอเอง ไม่งั้นเธอคงไม่ยอมเชื่อสิ่งที่ฉันพูด สมาร์ทคำเยอะกู ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่thecomaไม่ใช่แค่ความฝัน โอเคฉันเชื่อเธอ แต่แล้วยังไงต่อล่ะ เราจะอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้ ฉันเพิ่ง เห็นเจ้าปีศาจนั่นฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งไปแล้วก่อนหน้านี้มันก็ไล่ตามฉันมาติดๆที่นี่มันไม่ปลอดภัยสำหรับเราแล้ว หรือว่ายังไงนะ มันฆ่ามาเธอเห็นมันฆ่าผู้หญิงคนนั้นเหรอ ใช่ เธอชื่อจางมีน่ะเธอแต่งตัวเหมือนพวกนักไสยเวทเลยด้วย เยซอนน่าจะเป็นพวกเดียวกัน ไม่เป็นไม่ได้ นั่นไม่ทำมันไปได้มันแต่ว่าหรือว่าเยซอนทำไมฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังปิดบังอะไรฉันอยู่ ช่างเถอะฟังนะ ตอนนี้มีเรื่องมันซับซ้อน ขึ้นกว่าเดิมแล้วพวกเราจำเป็นต้องให้เธอช่วยพวกเรา ภาคีเก่าแก่ที่รู้จักกันในนามมือปราบวิญญาณหน้าที่ของพวกเราคือการปกป้องโลกของความเป็นจริงจากภัยคุกคามที่มาจากมิติอื่น ฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าคืนนี้จะมีเรื่องอะไรที่ทำให้ฉันประหลาดใจได้อีกหรือเปล่าเธอฟังดูเหมือนพวกตัวเอกในการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่เลย ถ้าสิ่งที่เธอพูดเป็นความจริงแล้วก็นั่นแปลว่าพวกเราเพิ่งสูญเสียคนคนเดียวที่สามารถหยุดยั้งวันโลกาวินาศนี้ได้ ชะตากรรมของโลกแขวนอยู่บนเส้นด้ายแล้ว อ๋อคือคนที่ทำพิธีคือจางมีแต่จางมีชิบตายหาแล้ว มาถึงจุดนี้ฉันก็ยอมเชื่อเรื่องทุกอย่างแล้วล่ะ แต่ฉันไม่เข้าใจอยู่เรื่องนึง ทำไมจางมีถึงมีความสำคัญกับแผนของเธอมากล่ะ กำแพงที่แบ่งแยกโลกแห่งความเป็นจริงกับ thecoma ออกจากกัน จะอ่อนแอที่สุดในคืนที่พระจันทร์สีเลือดก่อนหน้านี้ซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายเพิ่งจะได้ครอบครองวัตถุไสยเวท ทรงพลังที่ทำให้เธอสามารถประกอบพิธีกรรมบูชายันโลหิต ที่จะทำให้เธอสามารถข้ามไปยังโลกของเราได้ มีเพียงสายเลือดของนักไสยเวทเท่านั้นที่สามารถถือครองกลิ่นพระจันทร์แล้วผนึกเธอเอาไว้ที่นี่ได้ ถ้าอย่างนั้น เราคงต้องคิดหาวิธีใหม่เพื่อที่จะช่วยโลกแล้วล่ะ พวกเราจะไปรวมตัวกับคนของฉันที่โรงพยาบาลเซวา เป็นปัญหาเดียวก็คือ ถนนที่ไปโรงพยาบาลเซวาน่ะแจกเงาวิปลาสเต็มไปหมด เพราะงั้น ตัดตัวเลือกการเดินทางออกไปได้เลย ระบบขนส่งสาธารณะก็คงจะไม่ต่างกันหรือเปล่าอ๋อสถานีข้างใต้นะ ดูเหมือนว่า เราคงจะต้องนั่งรถไฟใต้ดินไป ลงไปแล้วที่โรงพยาบาลแล้วล่ะฉันหวังว่าเธอจะพกบัตรเงินสดทีมันนี่ ทูมันนี่ <laughs> ติดตัวด้วยนะ มันใช้กับที่นี่ได้ด้วยเหรอมีสิปกติฉันพกมันไว้ใน ฉันต้องลืมไว้ที่โรงเรียนแน่เลย น่าอยู่ที่ห้องเรียนของฉันหรือไม่ก็ตกอยู่ที่ห้องเก็บของ เฉดของนายสถานีรถไฟน่ะเข้มงวดมากเธอไม่มีทางที่จะขึ้นรถไฟจนกว่าเธอจะเจอบัตรทีมันนี่ เมื่อรับกล่องไม้ขีดวิญญาณ ไม้ขีดพวกนี้จะให้เปลวไฟที่สามารถไล่ล่าเงาบางตนได้ฉันเชื่อมันว่าจะต้องมีประโยชน์กับเธอแน่ๆพยายามใช้มันอย่างประหยัดละ ถ้าเธอเจอบัตรทีมันนี่ของเธอเรียบร้อยแล้วเธอเข้าไปในสถานีผ่านประตูทางเข้าแถว ทางเข้าแถวตลาดได้เลยนะ ฉันจะไปรอเธออยู่ด้านนอกของพยาบาลของโรงพยาบาล ไม้ขีดไฟวิญญาณ ที่ใช้แล้วหมดไป หาไม้ขีดไฟเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มจำนวนไม้ขีดไฟของคุณ เปลวไฟของมันเปลวไฟของ ไม้ขีดไฟจะมีสีเขียวซึ่งสามารถไล่ มือต้องสาปและเงามรณะได้ โอเคไปโรงเรียน แล้วกดอะไรใช้นะลืม กดอะไรใช้อ่ะ help ลืมเงี้ยวอ่ะกดอะไรใช้อ่ะ นี่มา ขอกดตัวที ออกแล้วเหรอ เฮ้ย มีเจ้าบ้าที่ไหนไม่รู้มาเปิดทางเข้าสถานีเอาไว้ออกมาปิด เธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใช่ไหมไม่ค่ะอันที่จริงหนูดีใจที่เปิดประตูนั้นด้วยซ้ำ โรงเรียนอยู่ห่างออกไปเป็นกิโลแถมเยซอนยังถามว่ายังบอกว่ามีเงาวิญญาณอยู่เต็มถนนอีกต่างหาก บางทีฉันน่าจะลองโทรหาเยซอนดู โทรโอเค โทรหาจังมีหรอ การโทรล้มเหลว จังมีถูกฆ่าตายที่ร้านขายเนื้อตอนนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ดูเยซอนก่อนไหม ว่าไงมีนาฉันคิดว่าฉันคงเดินกลับไปที่โรงเรียนไม่ได้แล้วล่ะ เธอจะเดินกลับไปทำไมใช้โพรงมรณะสิ โพรงมรณะ โพรงมรณะเป็นวิธีการเดินทางที่เร็วที่สุดของที่นี่ มันเป็นทางเชื่อมระหว่างสถานที่ที่อยู่ห่างกันมากนะครับพวกรูหนอนอะไรพวกนั้นน่ะมันทำให้เธอเดินทางไกลได้ไวขึ้น ฟังดูเพ้อเจ้ออยู่เหมือนกันนะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้ มันก็ฟังดูเพ้อเจ้อหมดนั่นแหละจริงไหม เธอต้องใช้สีผึ้งวิญญาณในการจะลอดผ่านโพรงมรณะไม่อย่างนั้นเธอจะถูกโพรงนั้นฉีกร่างเป็นชิ้นๆฉันทิ้งสีผึ้งเอาไว้ในกล่องที่สถานีตำรวจมันอยู่ในห้องกำเนิดไฟฟ้า โอเคมันก็จะไม่มีเรื่องอะไรที่แย่ไปกว่านี้แล้วฮยองเบ นี่น่าเหรอ ตอนนี้ฉันนึกอยู่ไม่ฉันโทรกลับไปนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งวางสายสิ โอเค ไป แหล่งกำเนิดไฟฟ้าซึ่งต้องลง นี่คือ นี่ใช่ไหม มีอะไรกันเหรอมีอะไรไม่ยุมีอะไรไม่ยุไม่ยุ มีอะไรไม่ยุกล่องอยู่รอบๆกล่อง อุปกรณ์ของเธอมันน่ากลัวมาก เราเรียกมันว่ามือต้องสาป มีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติหลายๆอย่างที่เราอธิบายไม่ได้เกิดขึ้นใน The Coma พวกเราเชื่อว่า มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึก จำกล่องไม้ขีดไฟที่ฉันให้เธอไว้ได้ไหม จุดไม้ขีดนั่นเธอจะไล่พวกมันได้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกของใครหรืออะไรนะ จากคนที่คิดว่าของที่พวกเขาเฝ้ารักษาอยู่เป็นของที่มีค่า น่าขนลุกชะมัด บางทีการไม่รู้เรื่องอะไรมันก็ดีกว่านะ แต่นะ <laughs> โอเค อ๋อต้องกดใช้ด้วย โดยไฟอย่างไม่ขีดทำให้เงาที่เกาะอยู่รอบจางหายไป รับสีผึ้งวิญญาณ ไอ้นี่มันกลิ่นฉุนชะมัดมันเรียกว่าสีผึ้งวิญญาณอ่ะถ้าเธออยากจะใช้พรมมรณะเธอก็ต้องทามันเอาไว้ มันจะช่วยป้องกันเธอจากการโดนเจ้าโพงนั่นฉีกร่างเป็นชิ้นๆเธอลองไปที่ห้องสืบสวนคดีอาชญากรรมดูสิมีพงมรณะอยู่ มีอะไรได้ปะ อะไรได้ปะเนี่ย ไม่ได้ ตรงจุดนี้ก่อนแล้วกันนะ ห้องสืบสวน อยู่ข้างบนโดนไม้กั้นมา โอเค ห้องนี้ใช่ไหม ห้องสอบปากคำ ห้องนี้เนาะ เรา อะไรปะ ฉันว่าฉันเจอเจ้าพรหมมรณะของเธอแล้วล่ะ มันดูไม่ปลอดภัยเลยนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเธอถึงต้องใช้สีผึ้งมรณะยังไงล่ะ เธอต้องมีศรัทธาสักหน่อยนะ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างสร้างโพรงเอาไว้ตรงนี้มันกว้างพอที่ฉันลอดผ่านไปได้ มุดเข้าไป ดูว่าฉันจะโผล่ที่ไหน อู้หี ตะวันภายในโพรงที่ไปมาอย่างคาดเดาไม่ได้ เมื่อมันสัมผัสได้ถึงตัวตนคุณกลิ่นของสีผึ้งช่วยปกป้องคุณจากอันตรายภายในโพรงมรณะ มีเสียงหายใจ นึกว่าจะให้เดินวาร์ปมาเลยเหรอ มันมีสีผึ้งก่อนต้องไปได้ แต่ที่นี่มันห้องเรียนกันเหรอแต่ว่า ฉันกลับมาที่นี่ได้ยังไงกันนะ เจียงอยู่ที่สถานีตำรวจอยู่เลยใช่เหรอ ระยะทางในโพรงมรณะมันไม่เหมือนระยะทางในโลกความจริงสินะ มีคนโทรหาฉัน แชนส์เหรอเดี๋ยวก่อนนะ สวัสดีค่ะ
황미나 양 맞습니까?
เธอมีอะไรเหมือนซึมิกะ มีนาหรือเปล่า ใช่คนที่หนูคิดหรือเปล่าคะ ที่ซันบอกว่าฉันโทรหาเธอได้ที่เบอร์นี้ฉันชื่อแชนเราเคยเจอก่อนหน้านี้แล้ว แชนอาจารย์คนใหม่ที่อาจารย์ทรงพามาแนะนำในคาบนั้นเหรอคะ พวกเราไม่ได้ทำความรู้จักกันในคาบสักเท่าไหร่ หวังว่าคำแนะนำตัวเมื่อกี้จะทดแทนกันได้นะโอเค ถึงตอนนี้เธอจะพอคาดเดาแล้วมั้งว่าฉันไม่ใช่อาจารย์สอนเด็กมัธยมปลายทั่วไป หนูไม่เคยเจอชาวต่างชาติที่พูดเกาหลีได้เก่งขนาดนี้ก่อนเลยค่ะ สถาบัน เซวามีหลักสูตรวิชาภาษาที่ดีมากๆแน่ๆเอ้ยมากๆนะมากๆแน่ๆเลยมากๆผมพูดแบบคนอังกฤษนะ ฟังนะ เยซอน บอกว่าเธอเป็นเด็กเก่ง เขาคงประทับใจอะไรสักอย่างในตัวเธอ เธอพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอคะ จริงสิปกติเยซอนไม่เคยถูกใจใครง่ายๆหรอกนะ เธอเล่า เหมือนคนแก่เลย เธอเล่าเรื่องจางมีให้ฉันฟังแล้วด้วยฉันเสียใจด้วยจริงๆ ถ้าเธออยากให้ช่วยอะไรก็ส่งมาได้นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องทักษะภาษาอังกฤษของเธอก็ตาม หรือคิดว่าการฝึกภาษาในวันโลกาวินันคงไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจะช่วยเธอได้ในทุกสถานการณ์นะเอาล่ะฉันต้องวางสายแล้วไว้เราค่อยไปเจอกันที่โรงพยาบาลเซวานะ เอ้ย อุ้ยใครอ่ะ ขวัญเงินสดทีมนี่ของฉันอยู่ที่นี่เนี่ยฉันสาบานได้ว่าฉันเอาทุกอย่างเก็บไว้ใต้โต๊ะแล้วนะ โอ้ครับ มันผิดว่าในความหวาดกลัวโดยสูง พวกเราติดอยู่ในปูซานที่ถูกศัตรูล้อมเอาไว้หมดความรู้สึกมาสิ้น เสียงเป็นไรวะเนี่ย ความรู้สึกสิ้นหวังและท้อแท้กัดกินหัวใจของพวกเรา เป็นเวลาหลายสัปดาห์ที่เรานั่งรอฟังข่าวจากวิทยุภายใต้ความเงียบสงัด พวกเรารอฟังสถานการณ์ของการต่อสู้ที่เกิดขึ้นรอบๆเมืองฉันรู้มาว่าซูโฮประจำการอยู่ที่ชายแดนเขตปูซานภายใต้สังกัดกองทัพสาธารณ รัฐเกาหลีใต้ ซึ่งมีคนอเมริกันเป็นผู้บัญชาการอีกทีฉันส่งรูปของตัวเองไปเพื่อให้กำลังใจเขาโดยฝากเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่น วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งเราได้รู้ข่าวการมาถึงของนายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ที่อินชอน ดักลาสแม็กอาเธอร์ที่อินชอนความรู้สึกสิ้นหวังและความหวาดระแวงก็ค่อยๆหายไป ในขณะที่ไฟแห่งความหวังและความคิดในแง่ดีก็เริ่มเติบโตขึ้นทีละเล็กทีละน้อย โอเค ไม่คิดไม่ฝันว่าฉันจะมีโอกาสได้เห็นเธออยู่ดึกถึงขนาดนี้นะมีนา เดี๋ยวเข้ามานะ หน้าซีมไก่ต้มเชียว นี่เธอแบบไม่เห็นผีมาเหรอ เธอคือเหมียวนะฉันจะเป็นใครได้ล่ะ ดายอน มันไม่ดึกไปหน่อยเหรอที่เธอจะเดินเล่นแถวนี้น่ะ หรือว่านี่จะเป็นร่างเงาอีกตน ฉัน หาของไม่เจอน่ะฉันเห็นว่าฉันลืมมันไว้ที่ห้องเรียน หานี่อยู่เหรอจ๊ะ เฮ้เธอไปเจอมันที่ไหนอะเอาคืนมานะ อย่าเพิ่งรีบสิเธอลืมอะไรเอาไว้เพียบเลยนะรู้ไหม แต่ฉันไม่ค่อยจะแปลกใจเท่าไหร่ช่วงที่ผ่านมาเธอก็เป็นแบบนี้ประจำ พอคิดดูแล้วฉันต้องตามล้างตามเช็ดอะไรต่ออะไรให้เธอเยอะมากเลยนะรู้ไหม ฉันไม่มีเวลาแล้วนะก็อยากพูดอะไรก็พูดออกมาเลยก็แค่อยากจะบอกว่ามันคงถึงเวลาแล้วมั้งที่เธอจะต้องแบบว่าตอบแทนฉันบ้าง นี่มันไม่ตกเลยไม่ตก <laughs> ไม่ตลกเลยนะดายอน เชื่อเถอะ ฉันก็ไม่ได้ happy จากเรื่องนี้สักหรอก แต่ว่าเธอในตอนนี้น่ะช่างไร้เดียงสามาก ฉันต้องการใครสักคนใครก็ได้ที่จะช่วยฉันเอามาเหตุผลว่าทำไมฉันถึงอารมณ์เสียได้ขนาดนี้และตอนนี้เธอคือตัวเลือกเดียวที่ฉันมีอยู่ ฉันว่าเราคงต้องย้อนรอยความทรงจำกันสักหน่อยสมองปลาทองอย่างเธอจำอะไรได้บ้าง เธอยังจำครั้งแรกที่เราเจอกันได้ใช่ไหม ในห้องที่เราดูสรีระของผู้ชายคนนั้นด้วยกันไงเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไรนะ แต่เธอก็คงจะคิดออกเองแหละฉันมั่นใจแล้วไว้เจอกันนะจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ห้องที่เราดูสรีระของผู้ชายคนนั้นด้วยกันเธอพูดถึงเรื่องบ้าเรื่องเธอกันเนี่ยดายอน โอเค โอเคครับสำหรับ The Coma ภาคที่7ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ วันนี้พูดเหนื่อยมากเลยอะบทพูดเยอะมากแบบถี่มากเลย แล้วก็แตกไปรอบนึง <laughs> แล้วก็ part หน้าเราต้องไป หาห้อง ที่เราไปดูสรีระผู้ชายกับดากยอนนะ ก็ จะเป็นยังไงก็รอติดตามนะฮะ โอ้หายใจแทบจะไม่ทันแล้ววันนี้ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ